รัฐวัฒน์จัดให้
อ่ะพี่มิวค่ะเห็นบอกว่าเดี๋ยวจะไปมันจะไม่อยู่ประเทศไทยอันนี้ไปไหนนะคะ
ไปไปไหนหรอ
ที่เมื่อกี้บอก
อ๋อ
เออที่เมื่อกี้วันที่สองไม่อยู่นี่ไปไหนคะ
อ๋ออ๋ออ๋อ บอกได้หรือเปล่ายังอาจจะยังบอกบอกไม่ได้ครับเดี๋ยวจะบอกเร็วๆนี้แหละครับผม
แต่ว่าเป็นการ
ไปประมาณสองเดือนได้ครับ
หรอ
ใช่ไปอยู่ที่นู่นสองเดือนได้
เป็นการไปต่างประเทศสองเดือน
ใช่ไปทำงานที่นู่นสองเดือน
จริงๆเริ่มเดินทางเมื่อไหร่คะ
ก็ตอนแรก plan ว่ายี่สิบหกนี้ครับผมแต่อาจจะเลื่อนวันสองวันอะไรอย่างนี้เดี๋ยวบอกอีกทีหนึ่งครับ
อ่า เอออันนี้เป็นโปรเจกต์อะไรมีการร่วมงานกันระหว่างไทยกับต่างชาติอะไรอย่างงี้ด้วยป่ะคะ
ใช่เป็นการร่วมงานระหว่างไทยกับต่างชาติหรือว่าทางต่างชาติล้วนๆก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
แสดงว่านี่คือผลงานโกอินเตอร์
<laughs> ก็
ที่แบบเต็มเต็มครั้งแรกเลยป่ะ
ก็ครั้งแรกครั้งแรกเลย
อ่ะรู้สึกยังไงบ้างกับกับงานนี้ที่แบบเอ้ยได้ไป
ตื่นเต้น
go inter แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ต้องบอกว่าตื่นเต้นมากๆ แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงก็น่าจะคิดถึงทุกคนมากเลย เพราะว่าไปตั้งสองเดือนนะครับผม แล้วก็ไปอยู่นู่นยาวๆเลย
เออ
เพราะว่า โอ้ยเดี๋ยวจะพูดหลุดพูดอีกแล้ว
เอาอย่าหลุดนะ
<laughs> จะหลุดแล้วต้องพูดยังไงไม่ให้หลุด ก็จะไปอยู่นู่นยาวๆครับผม
เออ
ก็อยากจะฝากทุกคนติดตามด้วย ยังยังบอกไม่ได้ครับผมยังบอกไม่ได้
อันนี้บอกว่าเล็งไปขยายธุรกิจอะไรที่ไหนยังไงด้วยไหมคะ
กันนี้ก็บอกไม่ได้เหมือนกันครับ
เออ อันนี้เรา
<laughs> ไปไปหลายที่ไปหลายที่ครับอาจจะ
หลายประเทศเลย
แวะเวียนไปหลายๆ
อ๋อเหรอ
ประมาณสองสามประเทศเลย
เราเป็นนักแสดงไทยคนเดียวที่ได้ไปป่ะคะสำหรับโปรเจกต์นี้
ใช่หรือเปล่าใช่ครับ ใช่
จะตื่นเต้นไหมคะกับการทำงานคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ก็อาจจะเหงาๆหน่อยนะ
<laughs>
<laughs> ต้องต้องฝึก โอ้ยมันพูดยากจังเลยยังไงไม่ให้หลุดก็เอาฝึกเรื่องภาษาครับอย่างแรกเรื่องภาษาเรื่องการสื่อสารครับผมแล้วก็วิธีการทำงานในแต่ละประเทศนั้นด้วยครับ
เออ
ก็ภาษาอังกฤษต้องพูดอยู่แล้วไงเออ
เออ
ภาษาที่ภาษาที่สามมีหรือเปล่าไม่แน่ใจ
อ่า
หลอกล่อจังเลยอ่ะ
เอออ่ะในในในสองเดือนนั้นเราวางแผนยังไงบ้างกับการแบบอยู่เมืองนอกอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องแบบใช้ชีวิตค่อนข้างยากนิดนึงไม่เหมือนบ้านเรา
ก็อยากไปตะเวนร้านอาหารเยอะๆครับ
<laughs> สรุปนี่คือไปทำงานหรือไปเที่ยว
ไปไป ไปเที่ยวนิดนึงก็เหมือนอ่ะเราอยู่ไทยโควิดเราอยู่ไทยมาตั้งหลายปีแล้วไงเราก็รู้สึกว่าอยากถ้ามีโอกาสไปต่างประเทศก็อยากแบบตะเวนกินอะไรเงี้ย
จริงๆตอนนี้ list ร้านมาหรือยังคะว่าเอ้ยไปแล้วจะไปกินอะไรบ้าง
แบบ list ร้าน list แบบสถานที่เที่ยว
อย่าพูดชื่อร้านนะ
เออพูดชื่อร้านพูดชื่ออาหารก็ไม่ได้
เออ
ก็ list ร้าน list ที่ท่องเที่ยวอะไรอย่างงี้ไปครับผมคิดว่าถ้ามีเวลาพักเมื่อไหร่ก็อาจจะ
เออ
แวะไปแวะไป
จะมีแบบ vlog อะไรให้แฟนๆได้ดูไหมว่าเราก็มีช่องของเราเองอะไรอย่างเงี้ยอาจจะถ่ายถ่าย
ก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีแรงถ่ายหรือเปล่าตอนนั้นนะ
ว่าสองเดือนเต็มๆคือถ่ายหมดเลยหรือแบบไปเที่ยวพักผ่อนด้วยส่วนหนึ่ง
<laughs> ใช่ถ่ายหรือเปล่ายังไม่รู้เลยครับ
เออ
<laughs> อย่าอย่าอย่าให้ผมหลุด
เอออ่ะแบบเนี้ยพอพอไปสองเดือนงานที่ไทยมันก็อาจจะต้องหยุดพักไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ครับผมก็ก็
กลัวแฟนๆแบบบ่นคิดถึงกันไหมคะ
ก็อาจก็อาจจะมีแบบเปลี่ยนเป็นแบบเรื่องการการไลฟ์แทนก็มีการพูดคุยกันสัมภาษณ์สื่ออะไรเงี้ยผ่านทางไลฟ์ก็ได้
ก็คือจะไม่ได้หายไปไหนนะสองเดือนก็ยังอัปเดต
ใช่ใช่จะพยายามอัปเดตให้มากให้มากที่สุดครับ
ก่อนหน้านี้เหมือนเราจะปล่อยเพลงก่อนแล้วค่อยไปมันยังเหมือนเดิมไหมคะแผนเดิมหรือว่า
ใช่ยังยังยัง plan เดิมครับผมก็ก่อนไปแน่นอนจะปล่อยเพลงครับผ ก็จะเป็นซิงเกิลใหม่ที่เป็นภาษาอังกฤษเป็นหลัก แล้วอาจจะมีภาษาที่สามด้วยเพราะว่าไป collab กับศิลปินต่างชาติอีกท่านหนึ่งด้วยครับ
ตอนนี้ทำไปถึงไหนแล้ว
โอ้ทำเสร็จหมดแล้ว ตอนนี้เหลือเหลือทางทางต่างประเทศอะส่ง master กลับมาก็สามารถปล่อยได้แล้วครับ ตัว เอ็ม วี ก็เสร็จแล้ว
ปีนี้ก็ไม่ทันเนอะอัลบั้ม
เหลือว่าไม่ทันปีนี้ก็เป็นเป็นมินิอัลบั้มก่อนแล้วกันครับไปแต่ละซิงเกิลอะไรพวกนี้ครับตัวอัลบั้มเต็มอะคิดว่าน่าจะช่วงปีหน้า เพราะเดี๋ยว ก็คิดว่าจะพยายามทำตัวเพลงเนี่ยไปเรื่อยๆในในช่วงแบบครึ่งปีที่เหลืออยู่ครับ
อ่ะพี่มิวครับล่าสุดเหมือนมีการ call out แบบพรบสมรสเท่าเทียมด้วยอืมอันนี้อยากให้แสดงความคิดเห็นนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องนี้
อ๋อครับ แสดงความคิดเห็นเหรอครับ ก็ไออย่างเมื่อวานเนี่ยตัวร่างก็ผ่านแล้ว ก็คิดว่าก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นก้าวแรกที่สำคัญแล้วกันเพราะว่าเริ่มมีหนึ่งแล้วมันจะมีก้าวต่อๆไป แต่ว่าตัว process เนี่ยมันก็อีกยาวไกลมากๆ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ย เรียกว่าช่วยจับตามองแล้วกันช่วยจับตามองในทุกๆ process แล้วก็ถ้าเป็นกระบอกเสียงได้ก็ช่วยกันส่งไปเรื่อยๆ
คิดว่าถ้าเกิดผ่านเนี่ยมันจะช่วยยังไงบ้างเพราะมิวก็ทำงานกับคน หลายเพศเลยเหมือนกัน
ช่วยยังไงเหรอเอาจริงๆแค่ช่วย สำคัญสุดเลยแค่ช่วยให้ความให้ทุกคนเท่ากันอะ เออมันไม่ได้มีอะไรพิเศษมากๆเลย ผมก็ไม่เข้าใจจริงๆว่ามันเกิดขึ้นไม่ได้เพราะอะไรแค่ทำให้ทุกคนเท่ากันเฉยๆเองอะไรเงี้ยเพราะมันเป็นสิทธิประโยชน์ที่ทุกคนควรจะได้อยู่แล้ว เออ มันไม่ต่างอะไรกับการที่ชายหญิงแต่งงานกันอะก็เลยรู้สึกว่า มันเป็นปัญหาอะไรก็ไม่รู้ก็ไม่เข้าใจตอนนี้ไม่เข้าใจจริง
ฉะนั้นก็ฉะนั้นก็ถ้ามันมีเหตุการณ์อะไรเราก็พร้อมที่จะ call out เรื่องนี้
ใช่ก็พร้อมพร้อมพร้อมกับช่วยช่วยกันครับผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยช่วยกันด้วยเลย
อ่ะโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ